อืม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
ดีครับคุณครู
สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็คุณครูก็จะมาสอนในรายวิชาเครื่องปรับอากาศนะครับผมเดี๋ยวก็วันนี้คุณครูก็จะมีเกมกิจกรรมให้นักเรียนเล่นนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผมนักเรียนทราบกันไหมครับว่า รูปภาพที่คุณครูได้เอามาวันนี้เนี่ยเป็นรูปภาพของอะไรครับผม
มีคนทราบไหมครับ
คอยหรือเปล่า
คอยหรือเปล่า
คอยทำความเย็นหรือเปล่าครับ
จะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
คือคอยล์ความเย็นนะครับหรือ อีวาพอเรเตอร์นะครับ
และนักเรียนทราบกันไหมครับว่าลูกศรที่คุณครูชี้มาเนี่ยแต่ละจุดเนี่ยมันเป็นชื่อของอะไรบ้างครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบ
ข้อทองแดงเหรอครับ
มีข้อที่ถูกครับผม
เกือบใช่ครับ
เดี๋ยวถ้านักเรียนไม่ทราบกันนะครับเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยออกมาทดสอบนะครับหรือว่าเล่นเกมนะครับเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับผม
นี่ครับ บัตรครับ
คุณครูจะมีบัตรคำทั้งหมด4ใบนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยได้ลองออกมาทำกันดูครับผม ขอตัวแทนหนึ่งคนครับใครก็ได้ครับผม
ลงเลย
เดี๋ยวครับ
ได้เลยครับ
ลงเลยไหมแต่ไม่
ถูกผิดไม่เป็นไรครับ
ครับผมถูกผิดไม่เป็นไร
เลขไหมครับ
มาตัว
ให้ชัวร์ๆนะครับผมจากที่นักเรียนคิดว่ามันจะใช่นะครับผม มีการเปลี่ยนใจนิดหน่อยครับ นักเรียนคิดว่าถูกไหมครับ
ถูกไหมครับ
ไม่ถูกครับ
ผมคิดว่าใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
คิดว่าถูกครับ
ถูกนะครับ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นสารทำความเย็นออกนะครับอันนี้ก็เป็นสารทำความเย็นเข้าก็อันนี้เป็นท่อทองแดงครับและนี่จะเป็นครีมอลูมิเนียมครับผม
ครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับคุณครูก็จะแบ่งนะครับให้นักเรียนแบ่งกลุ่มออกเป็น3กลุ่มนะครับก็คือนับ1ถึง4นะครับผม นับเลยครับจากที่ก่อนก็ได้ครับ
หนึ่งสอง
สาม
สี่
หนึ่งสอง
โอเคครับผมเดี๋ยว
สลับ
สลับที่กันเลยครับผมสลับที่กัน ก็คือใครที่นับตรงเลขไหนก็นั่งข้างๆคนที่นับตรงกันเลยครับ คือ1นั่งกับ1 2นั่งกับ2ประมาณนั้นเลยครับ
ผมนั่งคนเดียวได้ไหมครับ
ได้ครับ4นั่งแยกออกไปเลยครับ
ไม่ได้ นั่งนี่
ได้ครับ
ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนนะครับ เป็นกระดาษไปนะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นกระดาษศึกษาใบความรู้นะครับ
นี่นะครับกระดาษนะครับ
เดี๋ยวจะคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยจดอะไรก็ได้จดขั้นตอนนะครับลงไปในกระดาษนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะแจกกระดาษทุกคนนะครับเอา
เขียนลงในกระดาษเลยครับอาจารย์
ครับผม
เขียนลงไปเลยครับ
ขอปากกาได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวใครที่ยังไม่มีปากกาครับ
ได้ครบยังครับ
เนี่ย วัชรกร
ได้ครับ
พอไหมครับ
พร้อมกันไหมครับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่พร้อมบ้างครับ
ปากกาอะไรพร้อมไหมครับ
ปากกาครบยังครับ
ครบแล้วครับผมมีครบแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
นะครับโจ๊กเตรียมมือถือนะครับ
เช็คโชคเตรียมนำเสนอใช่ไหมครับโอเคถ้าทุกคนพร้อมเดี๋ยวคุณครูก็จะมี QR code นะครับให้นักเรียนสแกนนะครับแต่ว่าก่อนที่นักเรียนจะสแกนนะครับคุณครูจะบอกขั้นตอนก่อนนะครับขั้นตอนการล้าง evaporator หรือว่าคอยล์เย็นนะครับที่หัวข้อมูลที่จะให้นักศึกษามาศึกษาวันนี้ครับ
ต่อไปนะครับจะให้นักเรียนสแกน QR code นะครับ เพื่อเอาไปความรู้ไปในการศึกษาขั้นตอนการล้างคอยล์เย็นนะครับ
การครับสแกนด้วยครับการครับ
สแกนนะครับ
ครูครับแล้วเขียนขั้นตอนไหนครับ
ขั้นตอนไหนก็ได้ครับผม
ขั้นตอนไหนก็ได้ครับที่
ขั้นตอนที่ผมสนใจได้ไหมครับ
ใช่ครับหรือว่า
ใช่ครับ
เคนอยากจะเขียนหมดเลยก็ได้ครับ
ได้ครับอาจารย์
หาจากเว็บไซต์อื่นก็ได้นะครับ
จากเว็บไซต์ไหนก็ได้นะครับที่นักเรียนถนัดหรือว่าที่นักเรียนคิดว่ามันถูกต้องนะครับ ไม่ต้องรีบทำนะครับอาจารย์มีเวลาให้นักเรียนมากพอสมควรนะครับที่ให้นักเรียนเนี่ยได้จะศึกษากันนะครับผม
ต้องรีบนะครับ หาจากเว็บไซต์ได้นะครับ
โชคเป็นไงบ้างครับโชคทำได้ไหมครับ
ได้ครับเนี่ยกำลังทำอยู่ครับ
เหลือเวลากี่นาทีครับอาจารย์ผมยังไม่เสร็จ
เหลืออยู่เยอะครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับเหลืออยู่เยอะครับผม
อีกเยอะครับ กล้าเขียนถูกไหมครับ
ดูครับเพื่อนผมมันไม่รู้ว่าผมเขียนอะไรครับ
ครับ นักเรียนก็เขียนขั้นตอนไปในกระดาษเลยครับ
หาจากเว็บไซต์อื่นได้นะครับ
ขั้นตอนไหนที่นักเรียนสนใจนักเรียนก็เขียนเข้าไปเลยครับผม
ได้ไหมครับไม่ต้องรีบนะครับเวลามีอีกเยอะนะครับ
เอ็มเขียนอะไรครับ
เขียนอันนี้ครับท่อคอยครับ
โอเคครับ
ได้ครับติวได้ไหมครับ
ได้
บิ๊กเขียนยังไงครับ สามารถ
ครับเป็นโลกผมครับ
ดูของเพื่อนได้ครับผม
ดูจากเว็บไซต์ต่างๆได้นะครับ
การเป็นไงบ้างครับการ
โอเคเสร็จแล้วครับ
เขียนได้ไหมครับ
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ
ได้กี่นาทีครับ
เหลืออีก5 นาทีครับ
เยี่ยมไม่ต้องรีบครับ
ไม่ต้องรีบนะครับ
ผมได้ตัวเลขผิดครับ
เอ็มเป็นไงบ้างครับเอ็มปากกาติดหรือเปล่าครับ
ไม่ติดครับอาจารย์
โอเคก็เขียนให้ติดก่อนนะ
เขียนได้ไหมครับ
ได้ครับอาจารย์
โอเค
เอาขั้นตอนที่เราสนใจเลยก็ได้ครับหรือจะเขียนเต็มก็ได้นะครับขั้นตอน
ถูกไหมครับนี่อาจารย์
นะครับ
ของครูครับถูกไหมครับ
ครับเขียนต่อไปเลยครับ เอาที่เราเข้าใจครับ
ไม่ต้องรีบนะครับนักเรียนอาจารย์มีเวลาให้นักเรียนเนี่ยมากพอนะครับ บิ๊กเขียนขั้นตอนไหนบ้างครับ
เสร็จแล้วครับอาจารย์ ผมเขียนขั้นตอนที่5ครับ
อ๋อ
ไม่ ตอนนี้หกที่ไหนครับไม่เคยเห็นครับผมขั้นตอนนี้
โจ๊กเขียนขั้นตอนที่เท่าไหร่บ้างครับ
ดูได้ไหมครับ
ขั้นตอนที่หกครับ
อาจารย์เนี่ยมีทั้งหมด7ขั้นตอนนะครับให้นักเรียนเนี่ยสามารถเขียนได้หมดทุกขั้นตอนเลยก็ได้
การได้ไหมครับ
ต้องวาดรูปด้วยไหมครับ
นะครับ วาดรูปก็ได้ครับเพื่อเป็น
เขียนขั้นตอนไหนครับ
ขั้นตอนที่หนึ่ง
แนวทางที่นักเรียนจะศึกษาครับผม
เขียนได้ไหมครับ
ได้ครับก็ติดครับ
ได้
ครับอาจารย์ครับอาจารย์
ทำต่อไปเรื่อยๆเลยครับเวลายังมีอีกเยอะนะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
ข้อนี้ทำยังไง
ข้อนี้ครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่3นะครับ เขียนไปเลยครับขั้นตอนศึกษาด้วยตัวเองนะครับใช่ครับ
เดี๋ยว ตามนี้ บิ๊กวาดรูปบิ๊กวาดรูปได้สวยมากครับบิ๊กเก่งมากครับเนี่ยถ้านักเรียนอยากจะศึกษา แบบเพิ่มเติมหรือว่าเข้าใจมากกว่าก็นักเรียนก็สามารถวาดรูปได้นะครับ โอ้แคนเก่งมากนะครับแคนเขียนหลายขั้นตอนมากครับ ดีมากเลยครับแคน
ผมสนใจครับอาจารย์ผมเลยเขียนหลายขั้นตอน
โอเค
เก่งมากเลยครับเก่งมากเลยครับ
ครับ แคนเก่งนะเนี่ย
ผมเสร็จแล้วครับ
แคนไม่ค่อยเข้าเรียน
ไหนได้ขั้นตอนไหนบ้างครับ
แต่แคนก็สนใจเหมือนกันนะครับ
ได้ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งครับ
ได้ครับ
แน่นอนครับอาจารย์
การได้ขั้นตอนไหนบ้างครับ
ขั้นตอนที่สองครับ
อาจจะเว็บไซต์ได้หลายเว็บไซต์นะครับไม่จำเป็นต้องไปความรู้อย่างเดียวนะครับ
นี่
ดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
ตอนนี้เหลือประมาณ2 นาทีนะครับผม
สวยไหมครับอาจารย์
สวยมากครับแต่ว่าถ้าปิ๊กจะเขียนเนี่ยปิ๊กก็เขียนปิ๊กก็วาดรูปเพิ่มเติมอันนี้ไปได้นะครับ นี่โอเคครับ
โอเคครับ
เคนเข้าใจไหมครับ
อาจารย์ครับอันนี้
คิววาดรูปด้วยใช่ไหมครับโอ้เก่งมากคิว
ดูครับ ขั้นตอนที่เท่าไหร่ครับขั้นตอนไหน
ขั้นตอนที่5ครับ
โอเคครับ เรียนโจ๊กนี่คือขั้นตอนไหนครับ
ขั้นตอนที่หกครับ สอบครับ และปรับ
ครูครับอันนี้ถูกไหมครับ
ตอนนี้เหลือประมาณ1 นาทีครับผม
ได้ครับถูกครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
นักเรียนคนไหนที่เสร็จแล้วก็สามารถทบทวนดูได้นะครับผม
เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับ
ตอนนี้เหลือประมาณอีก30วินะครับ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่เสร็จบ้างครับผม
ผมครับผมครับ
รีบเร่งมือหน่อยนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณอีก10วินาทีนะครับผม
เสร็จแล้วครับ
เข้าใจไหมใช่ไหมครับ
เข้าใจครับ
โอเคครับถ้าทุกคนทำเสร็จแล้วก็เข้าใจหมดแล้วนะครับงั้น นักเรียนเข้าใจกันหมดไหมครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจไหมครับทั้งหมดตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ต่อไปนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะให้นักเรียนนะครับกลับเข้ากลุ่มบ้านที่นักเรียนมาคือกลุ่มเดิมเลยครับเพื่อที่จะแบบแลกเปลี่ยน ความคิดของตัวเองนะครับว่าที่นักเรียนเนี่ยเขียนขั้นตอนมาของแต่ละกลุ่มมาเนี่ยว่านักเรียนมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับมีความคิดเห็นตรงกันไหมหรือว่าอะไรไหมครับผมแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์ความคิดกันได้ครับ
เสร็จแล้ว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สู่ที่เดิมครับ
จะหาขั้นตอนไหน
เนี่ยขั้นตอน
หาขั้นตอนไหน
เรียกเป็นความคิดกันเลยนะครับเพื่อนในกลุ่มนะครับ
นี่ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง
ขั้นตอนที่ห้า
เราหาขั้นตอนที่หนึ่งมานะ
นี่
มันเตรียมแล้วก็ถอดฟอยล์เย็นนะเพื่อน
เรียกเป็นความคิดกันเลยนะครับ
นะครับเขียนเลย
แล้วก็ปิดเพื่อน
และมีคนที่เขียนขั้นตอนที่7นะ
แล้วก็คลุมฝาหน้ากากนะครับและแผงฟอยล์นะครับเพื่อน
ก้าน
พลาสติก
เละมาก
ใช้ล้างฟอยล์นะครับ
เรียกเป็นความรู้เลยครับ
นี่ครับ
คุ
ตอนที่สองนะครับ
มฟอยล์นะครับ
ล้าง
ผมก็ได้มาแบบนี้ครับ
เย็นเพื่อรองรับน้ำนะครับเพื่อ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
รองรับน้ำนะครับขั้นตอนที่หนึ่งครับ เดี๋ยวน้ำหกพลาดครับ ขั้นตอนที่สองครับทำความสะอาดแผ่นกรองครับเพื่อน
เข้าใจไหมครับ
ได้
เนี่ยผมได้มาแบบนี้ครับ
แผ่นกรองอากาศด้วยน้ำเปล่าครับ
ขั้นตอนไหนครับ
น้ำผสมน้ำยาครับผม
อันนี้ครับเพื่อนผมน่าจะเก่ง
เพื่อนไม่ฟังเลยเพื่อน น้ำยาอ่อนๆนะเพื่อนแล้วก็แช่ทิ้งไว้ก่อนนะเพื่อน
การตอบ
แล้วก็ขั้นตอนที่สามเพื่อน
ตอนนี้เหลือประมาณอีก10วินาทีนะครับ
เข้าใจครับ
ใครมีความคิดก็แลกเปลี่ยนกันได้เต็มที่เลยนะครับผม
โอเคครับ
ครับผม
ถ้าทุกคนเข้าใจเดี๋ยวครูจะมาสรุปอีกครั้งนะครับ
แล้ว
ขั้นตอนในการล้าง evaporator หรือคอยล์เย็นนะครับมี7ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เตรียมการและถอดชิ้นส่วนปิดเบรกเกอร์นะครับ ถอดฝาครอบและแผ่นกรองอากาศออกนะครับ แล้วก็นำถุงพลาสติกมาคลุมแอร์นะครับเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกตกลงพื้นนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับทำความสะอาดแผ่นกรองนะครับ ผสมด้วยน้ำยาสำหรับล้างแผ่นกรองอากาศนะครับ ผึ่งลมให้แห้งนะครับ พอเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่3นะครับทำความสะอาดคอยล์เย็น คอยล์เย็นนะครับ ต้องใช้น้ำยาโดยเฉพาะนะครับ ที่จะล้างคอยล์เย็นนะครับ และใช้แปรงทองเหลือง ขัดตามแนวนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ หลังจากที่เราฉีดน้ำยาฆ่าแล้วเรา จะใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ฉีด คลิปนี้นะครับมองเห็นไหมครับ
มองเห็นครับ
ต้องฉีดจาก ตามแนวครีบนะครับ จากบนลงล่างนะครับ ถ้าฉีดแนวอื่น จะเบี้ยวครับ ขั้นตอนที่5นะครับทำความสะอาดส่วนอื่นนะครับ ทำความสะอาดส่วนอื่นเสร็จล้างด้วย blower นะครับ หรือพัดลมพุงกระรอกนะครับ เพื่อจำกัดสิ่งอุดตันนะครับ ขั้นตอนที่6นะครับ ตรวจสอบและประกอบกลับนะครับ หรือไฟให้สนิทตรวจสอบความสะอาดของท่อระบายน้ำนะครับ ถ้าไม่แห้งจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้ามีน้ำขังอยู่ครับจะเกิดอะไรครับ
ไฟลัดวงจรครับ
อะไรนะ
ไฟลัดวงจรไฟดูดครับ
ครับได้ครับ
เกิดสนิมไหมครับ
ใช่ครับเกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือเกิดสนิมนะครับ ขั้นตอนที่7นะครับ ทดสอบการทำงานนะครับเปิดเบรกเกอร์นะครับของแอร์นะครับและเปิดเครื่องเพื่อตรวจสอบว่าแอร์เย็นขึ้นไหมครับ ถ้าไม่มีเสียงผิดปกติก็ปกตินะครับ
ถ้ามีเสียงแล้ว
ถ้ามีเสียงไม่ปกติครับ ข้อควรระวังนะครับ ต้องปิดเบรกเกอร์เสมอก่อนทุกครั้งนะครับ ในการทำงาน2นะครับ เตรียมพื้นที่และ หาถุงพลาสติกสำหรับรองรับน้ำและสิ่งสกปรกนะครับ เข้าใจไหมครับ
มีใครสงสัยตรงไหนบ้างไหมครับผม
ใช้อย่างอื่นแทนถุงพลาสติกได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับผม
ต่อไปนะครับ จะเป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ สแกน QR code ได้เลยครับ
สแกนเร็ว ไม่มี QR code
อาจารย์ให้ผมทำกี่นาทีครับ
มีเวลา4 นาทีครับ สแกนกันได้ไหมครับ
มีใครสแกนถ้าคนไหนที่ไม่มีแบบก็สามารถดูกับเพื่อนล่างได้ครับ
ได้ครับ
คุณครูมีเวลาให้นักเรียน4 นาทีนะครับให้นักเรียนได้ลองทำกันดูนะครับ
ความรู้จะอยู่ในใบเนื้อหานะครับ อ่านจากเว็บไซต์อื่นก็ได้นะครับ PPT นะครับ เข้าได้ไหมครับ ข้อสอบไม่ยากนะครับ อยู่ในเรื่องที่คุณครูสอน
ก็สอบไม่ยากไม่ง่ายนะครับ อยู่ที่นักเรียนศึกษามาตั้งแต่ขั้นตอนแรกครับผม
อยู่ที่คุณครูสอนมานะครับข้อสอบ
คิวเป็นไงบ้างครับคิดว่าพอจะทำได้บ้างไหมครับ
เข้าได้ไหมครับ แล้วในโทรศัพท์พี่ครับ
ไม่ผ่านครับ
สามารถดูกับเพื่อนข้างๆได้ครับช่วยเพื่อนได้ครับผมช่วยเพื่อนได้
นะครับ
เกมเป็นไงบ้างครับพอทำได้ไหม
พอทำได้ครับอาจารย์
ไม่ต้องรีบนะครับ
ใครทำไม่ได้หรือว่าสงสัยตรงไหนบอกถามคุณครูได้นะครับผม
ไม่ต้องรีบนะครับ
ครูครับข้อนี้ตอบอะไรอ่ะ
บอกไม่ได้ครับความคำตอบอยู่ในใบความรู้เมื่อกี้นะครับ ที่ครูให้นักเรียนศึกษาได้ตรงนี้ครับอยู่ที่ครูสรุปให้ครับ ทำเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ
ครับ
ครับ
คุณกลับบ้านแล้วไหมครับ
กลับครับ
เดี๋ยว
โชคอยากกลับไหมครับ
อยาก
พวกอยากกลับบ้านเร็วไหมครับ
ถ้าอยากกลับบ้านเร็วก็ต้อง ตั้งใจเรียนนะครับผมแล้วก็รีบทำนะครับผม
เหลือเวลาอีกเยอะไหมครับคุณครู
เหลือเว
เหลือเวลาครับ
ผมได้5 ข้อเองครับ
ลาอีก 3 นาทีครับ
เดี๋ยวเพื่อนผมมันคิดหนัก
ไม่ต้องรีบนะครับความรู้หาจากเว็บไซต์ได้นะครับ
คะแนนดิบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่มีหารครับ คะแนนนี้ตัดเกรดนะครับนักเรียน
มีคนละครึ่งไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับงดนอกเรื่องเรียนครับ ใช่ไหมครับดิว
นี่ก็เจตนาตา ก็อ้างโบตา ตัวยาวอยู่ พอไปไปก็คนไปดูได้
เป็นไงบ้างก้านมีข้อไหนทำให้ได้หรือเปล่า
ดูดาว
มีข้อ7ครับ
ทำไมถึงทำไม่ได้ครับ
ไม่เข้าใจครับ
เมื่อกี้ยังไม่ได้อ่านเลยครับก้าน
ไม่ใส่ใจครับ
อ่านแล้วครับแต่ว่าลืมครับสามารถดูได้ไหมครับ
ดูได้ครับสิ่งที่นักเรียนจดดูจากที่นักเรียนจดมาเลยก็ได้ครับ
ดูจากเว็บไซต์ได้ครับ ดูจากเว็บไซต์ได้หมดเลยครับ
ตอนนี้เหลือ1 นาทีนะครับผม
เหลือ1 นาทีแล้วครับ
เหลือ1 นาทีแล้วเหรอครับ
ครับ
ใช่ครับทำได้ไหมครับ
นี่เหนียวชิว เล่นเด็ก
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนคนที่ยัง
รอคนอื่นครับ
ให้เสร็จนะครับ
เหลืออีกเยอะไหมครับ
เหลือประมาณ30 วิครับผม
30 วินะครับ แกเสร็จแล้วยังครับ
โอเคครับ เหลือข้อเดียวแล้วครับผม
ยังครับ
โอเคครับ ได้8เต็มครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวรอแคนอีกแป๊บนึงนะครับตอนนี้เหลือประมาณ10 วินะครับผม
โอเคอีกคนนึงนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บนะครับ แกเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวคุณครูก็จะมาเฉลยกันนะครับ
เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยแบบครับ
นายเดี๋ยวสู้อย่าง
ข้อมูลสรุปนะข้อมูลสรุปนะ
นี่นะครับเฉลยข้อสอบนะครับ ข้อที่หนึ่งครับถูกกันหลายคนเลยครับใครถูกบ้างครับ
ข้อนี้ใครตอบถูกบ้างครับ
ผมครับ
เอถือว่าตั้งใจเรียนมากครับแล้วก็ตั้งใจศึกษาครับโชคไม่ถูกใช่ไหมครับ
ข้อที่สองนะครับ
ผมทำมาเพื่อนครับ
ใครตอบถูกบ้างครับข้อที่สองมีสามคนนะครับ
ผม
เอาผมต้อง
โอเคครับ ข้อที่สามนะครับสองคนครับที่ตอบถูก
ผมครับคนหนึ่ง
เก่งกับพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เก่งมากเลยนะครับ
ข้อที่สี่นะครับตอบขอไก่ครับผม
ผมคนเดียวครับไม่
ข้อที่สี่มีคนถูกคนเดียวครับใครครับ
อ๋อ
ผมครับผมครับ
โอเค
โจ๊กนะครับ
ผมมีหลักฐาน
โชค
ผมตอบก็คงไง
ข้อที่ห้าครับ
ตอบคอควายนะครับผมตามแนวตั้งครับ
ตอบ ถูกกันสี่คนนะครับ
ผม
ผมไงครับ
ผมครับ
ผมมีหลักฐานครับ
คืออย่าทำเล่นนะอย่าทำเล่นนะแล้วก็สอบ
ครับการนะครับ โอ้ครับถูกสองคนครับใครครับ
ผมครับ โอ้ผมผิดว่าผมครับ
เก่งมากเลยนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับไม่ข้อสุดท้ายนะครับ มีคนถูกหนึ่งคนครับใครครับคน เก่งมากครับนักเรียนกัน ข้อสุดท้ายนะครับถูกกันสี่คนครับ
ผม
ผมนะ
มีใครสงสัยอะไรบ้างไหมครับในวันนี้ที่อาจารย์สอนไปสามารถถามได้นะครับ
มีขั้นตอนไหนที่ว่านักเรียนแบบสนใจหรือว่าถามบ้างไหมครับ
ขั้นตอนไหนบ้างครับ
ขั้นตอนที่6ครับ
สงสัยยังไงครับกัน
สงสัยยังไงครับ
สงสัยว่า
มีใครสงสัยบ้างไหมครับ คำถามครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับสงสัยว่าอะไรนะ
งั้นเดี๋ยวก้านเก็บคำถามไว้ก่อนก็ได้ครับผม
ได้
ไม่มีอะไรสงสัยครับอาจารย์
ได้ครับนั้น สำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบ
ขอบคุณครับ
ครับ